สวัสดีครับวันนี้ก็ถ่ายให้ดูครับสไลด์ครับไม่ได้ถ่ายนานครับ อันนี้เรียบร้อยครับ ถาดตัวนี้อยู่ประมาณหกเมตร เมตรสิบนะครับประมาณหกเมตรสิบ พ่นสีไปแล้ว อันนี้นะครับ ตัวรางมันเป็นโฟล์คลิฟต์เก่าครับ แข็งแน่นอนนะครับ เหล็กหนากว่า เหล็กพับธรรมดานะครับเพราะว่ามันเป็นของโฟล์คลิฟต์มาก่อนครับ ถัดไอตัวนี้สไลด์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้หกเมตร ขึ้นพวกหกล้อได้สบายๆครับ หกล้อช่วง ช่วงปกติสี่เมตรสาม ห้าเมตรอย่างเงี้ยครับขึ้นได้แน่ๆครับ ถาดนี้หกเมตรนะครับ ตัวรถเป็น เอฟ ซี สอง ดับเบิลยู นะครับ หัวเป็นตัวท้ายๆแล้วนะครับแต่ว่า เราเปลี่ยนหัวใหม่ก็คือเราถอดหัวเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัวนี้จะเป็นหัว ไอ้หน้าหยักครับ หน้าหยักตอนเดียวนะครับ เหลือเก็บสีหัวเก๋งด้วยนะครับ เปิดราคาอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับต่อหางใหม่นะครับ หางใหม่หมดเลยเครื่องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ ดับเบิลยู โอ ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ เบรกเป็น ทิฟฟี่แล้วนะครับ ทำเป็นทิฟฟี่แล้วแปลงทิฟฟี่แต่ระบบเป็น ปั๊มไฟฟ้านะครับตัวนี้ เป็นปั๊มไฟฟ้า นี่เป็นล็อกท้ายนะครับ ล็อกถาดด้านท้ายก็ตัวข้างนั้นเป็นล็อกถาดด้านหน้าครับ กันถาดมัน เล่นตัวได้นะครับให้มันขึ้นมาเพราะมันจะเข้ามาจิ้มที่ล็อกพวกนี้ครับ เป็นกองพื้นนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ถาดองศานะครับ ลงมากองพื้นเลยครับ เนี่ยครับ เจ็ดไอ้หกเมตรกว่าๆครับ หกเมตรกว่า ตัวนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นครับต่อรองนะครับ เดี๋ยวเอาไปลงเล่มให้นะครับถ้าเจ็ดแสนห้าหมื่นถ้า คือแบบสะดวกเอาไปทำเองได้อะไรเดี๋ยวคุยราคากันได้ครับ ไม่ยากครับ ยาวๆแล้วคันนี้ ทำระบบไฟแล้วนะครับอันนี้ต่อไฟแล้ว ขึ้นครบอยู่ครับ ดับเบิลยู โอ ซี ดี ต่อไฟ เข้าหัวเก๋งมา ภายในก็ประมาณนี้ครับ ของครบอยู่นะครับภายใน เดี๋ยวทำแอร์ครับเดี๋ยวทำแอร์ให้แล้วก็เดี๋ยว ทำสีครับเก็บสีใหม่ เช็คระบบเบรกเช็คอะไรใหม่หมดแล้วก็ เก็บพวกงานเครื่องนะครับเหมือนพวกเกณฑ์ฝามันจะมีน้ำมันออกครับเดี๋ยวเราเก็บให้ครับ คัสซีก็พอได้ครับมันไม่ได้สวยมากแต่ก็พอได้อยู่ครับ เจ็ดแสนห้านะครับ ก็ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ